สำหรับเรื่องที่เราจะหยิบมาเล่ากันในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลงที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเพลงเป็นแนวดนตรีที่เข้าถึงยากที่สุดสำหรับใครหลายๆคนนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าภาคดนตรีที่มีความหนักหน่วงเกินจะรับฟังได้นานไม่ว่าจะเป็นริฟกีตาร์ที่แบบแตกพร่าหรือว่าแบบกระเดื่องของกลองที่แบบรัวอะไรแบบนี้แนวเพลงดังกล่าวก็คือ HeavyMetal นั่นเองอาจกล่าวได้ว่าภาพลักษณ์ที่ดูโหดของชาวเมทัลนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมักจะทำให้ชาวหูเหล็กเนี่ยโดนตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกมาก่อนรู้หรือไม่ครับว่าชาวร็อกหลายคนเนี่ยเป็นคนที่รักสุขภาพมากที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะว่าการที่ต้องใช้ร่างกายอย่างหนักการใช้พลังในการขึ้นโชว์อย่างมากในแต่ละครั้งนะครับหรือการที่ต้องแข็งแรงเพื่อเตรียมพร้อมร่างกายเข้าไปกระโดดในวงมอชพิทเนี่ยยิ่งต้องทำให้พวกเขาดูแลร่างกายให้มีความพร้อมเป็นพิเศษ Heavy Metal Lifestyle นะครับที่ว่าเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ดนตรีเมทัลมีความเกี่ยวข้องกับสุขภาพหรือไม่มาหาคำตอบได้ใน Music Stand episode นี้ครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมณัฐ ณัฐพลนะครับในรายการ Music Stand เรื่องราวจากเพลงที่บรรเลงในโลกกีฬาครับผมก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยคุ้นกับดนตรีแนว Heavy Metal เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าแนวดนตรี Heavy Metal เนี่ยมีหลายแขนงนะครับแยกเข้าไปอีกไม่ว่าจะเป็น Thrash Metal Nu Metal Black Metal Metalcore Deathcore มีอีกเป็นร้อยเป็นสิบเลยนะครับผมซึ่งแต่ละแนวเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองที่แตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจนแต่ว่ามันก็จะยืนอยู่บนจุดร่วมเดียวกันนั่นก็คือสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างหนักแล้วก็เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันในที่นี้นะครับเราจะขอเรียกแนวเพลงนี้แบบรวมๆว่าเมทัลละกัน หากพูดถึงเมทัลนะครับคุณจะนึกถึงอะไรอาจจะนึกถึงเพลงของวง Thrash Metal ระดับตำนานอย่าง Metallica Anthrax หรือว่า Megadeth นะครับแต่ว่าอาจจะนึกถึงคนที่แบบตัวใหญ่ๆกล้ามโตๆแบบโหดๆอย่างนี้ใส่กางเกงขาสามส่วนใส่รองเท้าผ้าใบไว้ผมยาวคือมาพร้อมกับรอยสักต่างๆนึกถึงไลฟ์สไตล์แบบสุดเหวี่ยงนะครับการใช้ร่างกายแบบไม่มี limit เพื่อทลายกำแพงของความเข้าใจผิดแบบนั้นนะครับผมเราขอบอกว่าสิ่งเหล่านี้ที่เห็นเนี่ยก็แค่ภาพลักษณ์ภายนอกเท่านั้นแล้วก็คำกล่าวที่ว่าอย่าตัดสินหนังสือจากปกนะครับก็ยังคงใช้ได้จริงเสมอในกรณีนี้ซึ่งชาวเมทัลเนี่ยอาจกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในแฟนเพลงที่มีสุขภาพที่ดีที่สุดเลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าพวกเขาหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างใส่ใจกับสุขภาพทีเดียวแล้วก็แม้กระทั่งตัวของดนตรีเมทัลเนี่ยก็ยังอยู่ในตำราดูแลสุขภาพเช่นกันครับผมพูดกันในเรื่องของในแง่เชิงวิชาการหน่อยละกันคือจากผลการวิจัยนะครับเมื่อเร็วๆนี้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับโดยเวราคลินิกคลินิกเพื่อความงามในประเทศตุรกีนะครับเขาได้เพิ่งจะค้นพบว่าการฟังเพลง Heavy Metal เนี่ยสามารถช่วยลดความดันโลหิตได้คือทางคลินิกเนี่ยได้ทำการสำรวจจากอาสาสมัครนะครับจำนวน หนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบ คน โดยการให้ทำ non-verbal reasoning test นะครับหรือว่าการทำแบบทดสอบทางการคิดวิเคราะห์ แล้วก็การทำความเข้าใจต่อสิ่งต่างๆ คล้ายกับการทดสอบ อี คิว ซึ่งตัวข้อสอบเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องใช้ความคิดในระดับหนึ่ง จนจะสามารถสร้างความเครียดที่อยู่ในระดับต่ำได้ เพราะเหตุนี้เองนะครับระหว่างที่ทำข้อสอบเนี่ยทางคลินิกก็เลยจะเปิดเพลงให้ผู้เข้าร่วมฟังด้วย โดยจัด playlist แบบสุ่มไปเรื่อยๆ พร้อมกับติดเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็เครื่องวัดความดันเลือด เพื่อบันทึกสถิติตลอดเวลานั่นเอง จากผลการทดลองนะครับพบว่าดนตรี Heavy Metal เนี่ยสามารถช่วยลดความเครียดของผู้ทดสอบได้มากถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รองเป็นอันดับ สอง จากแนวเพลงป๊อปยุค แปดสิบ นะครับที่ลดความเครียดได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ การฟังเพลงเมทัลนะครับจะช่วยลดความดันโลหิต แล้วก็ช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจลงได้มากกว่าปกติถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กล่าวอย่างง่ายที่สุดนะครับก็คือการฟังเพลงเมทัลเนี่ยก็ช่วยลดความเครียด แล้วก็ทำให้ใจเย็นลงได้เช่นเดียวกันนะครับผมเรื่องนี้นะครับอาจจะสร้างความสับสนให้กับบางคน เพราะว่าแนวเพลงที่มันฟังดูดุขนาดนี้เนี่ยจะช่วยให้ใจเย็นลงได้อย่างไรนะครับคือถ้าใครยังไม่เห็นภาพเนี่ยเราจะขอยกตัวอย่างให้ฟังอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับหากคุณกำลังมองหาจุดเริ่มต้นนะครับอาจจะลองฟังเพลงอย่างวง Thrash Metal นะครับอย่าง Big Four ไม่ว่าจะเป็น Metallica Megadeth Slayer หรือว่า Anthrax ดูก่อนนะครับเพื่อให้เข้าใจดนตรีประเภทนี้มากขึ้น แล้วก็ถ้าหากเคยฟังวงพวกนี้แล้วเนี่ยอาจจะลองขยับเข้ามาในวงดนตรีเมทัลยุคใหม่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Architects หรือว่า BringMeTheHorizon นะครับทางเราก็ขอแนะนำให้คุณผู้ฟังลองไปฟังดู หากลบคูณลบเป็นบวกนะครับยิ่งดนตรีเกรี้ยวกราดก็อาจจะทำให้รู้สึกอารมณ์ดีได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะว่าอีกหนึ่งงานวิจัยนะครับก็เคยบอกไว้ว่าการฟังดนตรี Heavy Metal เนี่ยสามารถช่วยลดความโกรธได้ด้วย นอกจากเรื่องทางกายภาพนะครับเรื่องทางจิตใจเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Heavy Metal โดยตรง หากฟังก์ชันพื้นฐานของดนตรีร็อกนะครับคือการลดความเครียด การจัดการกับอารมณ์ความโกรธของ Heavy Metal ก็เปรียบเสมือนกับฟังก์ชันพิเศษ เพราะว่าความหนักของดนตรีในขณะนี้เนี่ยจะเหมาะกับอารมณ์ของเราที่กำลังเดือดอยู่นั่นเอง จากการศึกษาของดรเลอาเชอร์แมนนะครับนักวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์และก็พฤติกรรมศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยควีนสแลนด์นะครับหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในด้านของจิตวิทยา แล้วก็เป็นผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ แล้วก็ดนตรีโดยเฉพาะเนี่ยเขาได้เปิดเผยเกี่ยวกับงานวิจัยของตัวเองนะครับในปี สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบของดนตรีอันมีผลต่อสังคมนะครับงานวิจัยของเธอนะครับได้ศึกษาผู้ใหญ่จำนวน สามสิบเก้า คน แล้วก็พบว่าคนที่อยู่ในช่วงอายุระหว่าง สิบแปด ปีถึง สามสิบสี่ ปีเนี่ยเป็นคนที่จะใจเย็นลงได้เวลาฟังเพลง Heavy Metal วิธีการของเธอก็คือนะครับจะให้เวลาผู้ร่วมทดลอง สิบหก นาทีนะครับเพื่อนึกถึงเรื่องปัญหาต่างๆ เช่นเรื่องการเงินเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันก่อให้เกิดความเครียดได้ หลังจากนั้นนะครับเธอก็จะให้ ผู้ร่วมทดลองเหล่านี้เนี่ยฟังเพลงเป็นเวลา สิบ นาที แล้วก็ให้อยู่ในความเงียบอีก สิบ นาทีนะครับผมผลปรากฏนะครับพบว่าผู้เข้าร่วมการทดลองของเธอเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มแบบครึ่งต่อครึ่งอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมครึ่งหนึ่งเนี่ยเลือกเพลงที่มีเนื้อหาเศร้าส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเลือกเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความโกรธดรเลอานะครับก็ได้กล่าวว่าแบบฉันสงสัยว่าผู้คนใช้ดนตรีอย่างไรเพราะปกติแล้วโดยทั่วไปเวลาคนฟังเพลงเราก็มักจะฟังในช่วงอารมณ์ที่ต่างกันออกไปเราพบว่าดนตรีสามารถควบคุมความเศร้าและสามารถเพิ่มอารมณ์ด้านบวกได้เวลาที่คุณรู้สึกโกรธแล้วไปฟังอะไรที่มันเร้าใจมันจะเหมาะกับอารมณ์ช่วงนั้นของคุณพอดีอย่างไรก็ตามนะครับผลการทดลองของเธอเนี่ยไม่สามารถการันตีได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าการฟังเพลง Heavy Metal เนี่ยจะช่วยให้ลดความโกรธได้เพราะว่าความจริงแล้วใจความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือเราเลือกเพลงที่เราอยากจะฟังในช่วงเวลานั้นมากกว่านะครับถึงอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับบางคนการฟังเพลง Heavy Metal ที่มีเนื้อหาส่วนมากเกี่ยวกับความโกรธเนี่ยก็มักจะช่วยให้เขาควบคุมอารมณ์ได้หรือว่าอย่างเต็มที่ก็ช่วยทำให้พวกเขาใจเย็นลงได้โดยที่ไม่รู้สึกโกรธกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่าถ้านึกกันง่ายๆถ้าหากเวลาเรารู้สึกหงุดหงิดหรือเรากำลังโกรธอยู่นะครับถ้าเราได้ฟังเพลงโปรดของเราเนี่ยเราก็อาจจะใจเย็นลงได้นั่นเองนะครับผมดรเลอานะครับยังกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าจากข้อสังเกตเนี่ยคนที่ฟังเพลงหนักๆมีจุดประสงค์ในการเลือกเพลงคือทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนั่นเองครับและไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบไหนตราบใดที่มันยังเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่ามันช่วยเยียวยาเราได้เขาก็แนะนำให้เราฟังต่อไปนั่นเองหลังจากการศึกษาภาพรวมของดนตรีแล้วก็อารมณ์ของดรเลอาในปี สองพันสิบห้า นะครับก็ยังมีการศึกษาเกี่ยวกับดนตรีหนักกะโหลกเข้าไปอีกเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์ในปี สองพันสิบเก้า นะครับโดยศาสตราจารย์บิลทอมสันนะครับจากมหาวิทยาลัยแมคควอรีในประเทศออสเตรเลียงานวิจัยของบิลนะครับค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าเขาเนี่ยได้มุ่งเน้นไปที่แนวเพลงประเภท Death Metal โดยเฉพาะที่เนื้อหาส่วนมากเนี่ยจะพูดถึงการใช้ความรุนแรงเป็นหลักซึ่งมันก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกว่าดนตรีเมทัลเนี่ยสามารถสร้างความสุขได้แล้วก็แฟนเพลง Death Metal ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่นิสัยดีที่สุดแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่แฮปปี้มากที่สุดเลยทีเดียวเขาได้ให้ดรบิลเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้กับ บี บี ซี นะครับไว้ในปี สองพันสิบเก้า ว่าแฟนเพลง Death Metal เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนน่ารักพวกเขาจะไม่ออกนอกบ้านไปทำร้ายใครหรอกการทดลองของศาสตราจารย์บิลนะครับได้รับการช่วยเหลือจากหัวหน้านักวิจัยนะครับชื่อดรยานามซันคือวิธีการของพวกเขาเนี่ยจะทำการทดสอบการตอบสนองทางด้านจิตใจโดยจะให้ผู้เข้าร่วมทดลองจำนวน สามสิบสอง คนที่เป็นแฟนเพลง Death Metal เนี่ยและอีก สี่สิบแปด คนที่ไม่ใช่แฟนเพลง Death Metal จะให้พวกเขาดูภาพความรุนแรงนะครับในขณะที่ฟังเพลงไปด้วยแบบสองภาพในเวลาเดียวกันคือภาพความรุนแรงที่ว่านะครับก็จะเป็นภาพของคนที่ถูกทำร้ายบนท้องถนนมองด้วยตาขวาในขณะที่ตาซ้ายนะครับมองภาพคนเดินถนนปกติเพื่อสังเกตว่าสมองของพวกเขาเนี่ยสามารถสังเกตความรุนแรงได้อย่างไรแล้วก็ดนตรีเนี่ยมีผลต่ออารมณ์ของพวกเขาหรือเปล่านะครับคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับผมคือผู้เข้าร่วมทดลองเนี่ยจะได้ฟังเพลงที่ต่างกันในขณะที่ดูรูปเพลงที่ด็อกเตอร์ ยานำกับศาสตราจารย์บิลได้เลือกใช้นะครับเรียกได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเพลงหนึ่งนะครับพวกเขาใช้เพลง Happy นะครับของ Pharrell Williams ซึ่งเป็นเพลงป๊อปที่ใครหลายคนอาจจะเคยฟังส่วนอีกเพลงหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพลงที่ไม่เคยได้ยิน <laughs> ชื่อเพลงว่า Eaten นะครับของวง Swedish Metal ที่ชื่อว่า Bloodbath คือมันจะมีเนื้อหาที่พูดถึงเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงนั่นแหละครับผมจากผลการทดลองนะครับได้แสดงให้เห็นว่าภาพที่กลุ่มทดลองทั้งสองเห็นและเลือกมองก่อนคือภาพความรุนแรงนะครับแล้วก็นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเนี่ยสนใจที่จะใช้ความรุนแรงนะครับแต่ว่ามันคือการตอบสนองอย่างรวดเร็วว่านี่คือภัยคุกคามแล้วก็พวกเขาเนี่ยตื่นตัวว่ากำลังจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นซึ่งแฟนเพลง Death Metal เนี่ยก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับคนที่ฟังเพลงปกตินะครับผมศาสตราจารย์บิลก็เลยได้ขยายความต่อไปว่าสมองเนี่ยพยายามจะรับสารนั้นไว้เพราะว่ามันคือภัยคุกคามคือถ้าคนที่ชอบฟังเพลงรุนแรงไม่ได้รู้สึกถึงภัยคุกคามพวกเขาก็คงไม่ได้ตอบสนองแบบคนทั่วไปนั่นเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่กังวลไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือกลุ่มคนทางศาสนาในทางกลับกันคนพวกนี้เขาก็ตอบสนองแบบเดียวกันกับคนทั่วไปนั่นแหละกล่าวอย่างง่ายที่สุดเลยนะครับว่าคนฟัง Death Metal กับคนฟังเพลง Happy ของ Pharrell Williams เนี่ยรู้สึกแบบเดียวกันไม่ได้มีใครที่มีอารมณ์รุนแรงมากกว่าใครนะครับผมเรื่องการทดลองนี้นะครับมันดันไปถึงหูของ Nick Holmes นะครับนักร้องนำของวง Bloodbath เนี่ยแหละแล้วก็เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ต่อเรื่องดังกล่าวว่าเราไม่ได้มีปัญหากับเรื่องนี้เลยเราก็ทราบแล้วว่าจากการศึกษานั้นเนื้อเพลงของพวกเราเนี่ยไม่มันจริงๆแล้วมันก็สนุกมันไม่ได้มีความรุนแรงแต่อย่างใดแฟนเพลง Death Metal ส่วนใหญ่เป็นคนฉลาดมีไหวพริบและพวกเขาก็แค่หลงไหลในเสียงดนตรีเท่านั้นก็เหมือนกับคนที่ชอบหนังสยองขวัญหรือว่าคนที่ชอบแต่งคอสเพลย์ไปทำการแสดงจำลองประวัติศาสตร์นั่นแหละฟังมาถึงตรงนี้นะครับเราก็อาจจะพอเห็นภาพได้คร่าวๆว่าชาวเมทัลเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับผมอีกทั้งสุขภาพจิตของคนที่นิยมเพลงหนักกะโหลกแบบนี้ส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มไปในทางบวกด้วยนะครับผมนอกจากนักฟังแล้วนะครับทางฝั่งนักดนตรีเนี่ยก็ healthy ไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าหลายๆคนนักดนตรีที่ต้องใช้ร่างกายอย่างหนักนะครับเขาก็ต้องหันมาดูแลแล้วก็ take care กับร่างกายอย่างมากขึ้นด้วยเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าเพลงเมทัลเนี่ยก็มักจะใช้พลังมากเป็นพิเศษนะครับในแต่ละโชว์ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าไลฟ์สไตล์แบบ sex drug rock and roll เนี่ยที่เคยเป็นค่านิยมในอดีตได้พาชีวิตนักดนตรีหลายๆคนมาแบบสุดลิ่มทิ่มประตูมาแล้วไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของชื่อเสียงเงินทองความสำเร็จที่ถาโถมเข้ามานะครับก็ค่านิยมแบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้พวกเขาออกนอกลู่นอกทางไปบ้างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างที่เห็นได้ชัดเลยในวงการเมทัลเนี่ยก็จะมี Danny Worsnop นะครับ frontman แห่งวง Asking Alexandria นะครับวง metalcore จากอังกฤษผู้ที่เคยเป็นหนึ่งในคนที่ใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงมาก่อนเขาเนี่ยเคยพาตัวเองเข้าไปสุด limit ของ rockstar มาแล้วนะครับโดยแดนนี่เนี่ยได้เคยออกมายอมรับอย่างเปิดเผยว่าเขาเป็นหนึ่งคนที่ได้หลงระเริงไปกับชื่อเสียงแล้วก็เงินทองเคยเป็นคนที่ติดสุราเสพโคเคนจำนวนมากในช่วงที่ประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับอย่างช่วงตอนที่ปล่อยอัลบั้ม Reckless and Relentless นะครับสตูดิโออัลบั้มชุดที่สองของวงคือ ตอนนั้นเนี่ยอัลบั้มชุดนี้มาได้ส่งผลให้พวกเขาเนี่ย Asking Alexandria ได้กลายเป็นหนึ่งในวงดนตรี metalcore ยุคใหม่ที่มาแรงที่สุดเลยแต่นี่นะครับเคยกล่าวไว้ว่าตอนช่วง ห้า นาทีแรกเนี่ยมันก็สนุกอยู่หรอกแต่สุดท้ายคุณก็จะไปอยู่ในที่ที่ dark มากๆ มันไม่ได้มีความน่าดึงดูดในเรื่องนี้เลย คุณจะพบว่าตัวเองอยู่แต่ในบ้าน มีบัตรเครดิตอยู่ในมือเพื่อจัดวางโคเคนให้เป็นแถว แล้วก็เริ่มเสพตั้งแต่ตอนตีสี่ของวันใหม่แดนนี่นะครับถึงกับเคยขนาดไม่สามารถว้ากได้นะครับทั้งๆที่ตนเองเนี่ยเป็น frontman แล้วก็ควรจะทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ จนเขาเนี่ยเคยได้รับการติจากแฟนเพลงจำนวนมากนะครับสุดท้ายแล้วแดนนี่เนี่ยก็ได้ให้เวลากับตัวเองด้วยการออกไปพักร่างกาย แล้วก็ออกไปจาก Asking Alexandria ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับปัจจุบันเขาเนี่ยเป็นหนึ่งใน frontman ที่ได้พาตัวเองออกมาจากไลฟ์สไตล์แบบนั้นได้อย่างสมบูรณ์แล้ว แล้วก็สุขภาพดีอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมจนถึงตอนนี้เขาก็ยังสร้างผลงานออกมาเรื่อยๆกับ Asking Alexandria วงเดิมนั่นเอง นอกจากแดนนี่นะครับคนที่หันมารักสุขภาพมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอีกคนก็คือคอรีเทเลอร์นะครับกระบอกเสียงแห่งวงหน้ากากผี Slipknot ผู้ที่คร่ำหวอดวงการเมทัลพอสมควรนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยคอรีได้เลิกเหล้ามาได้เป็นเวลา สิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็ยังสามารถเลิกบุหรี่แล้วก็หันมากินอาหารแบบ plant based ด้วย จนถึงขนาดเปิดร้านอาหารที่เน้นขายอาหารประเภทดังกล่าวนะครับหรือแม้แต่โอลิเวอร์ไซนะครับ frontman ของวง BringMeTheHorizon ก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน คือครั้งหนึ่งเนี่ยโอลิเวอร์เคยเข้ารับการบำบัดการใช้สารเสพติดนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยเขากลับมาดูแลสุขภาพมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นวีแกนแล้วก็เปิดบาร์วีแกนของตนเองที่ชื่อว่า Church ในเมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษบ้านเกิดของตัวเองด้วย อีกคนในวงการเมทัลนะครับที่หันมารักสุขภาพแล้วก็เล่นกีฬามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็คือแมตต์ฮีฟี่นะครับ frontman จากวง Trivium วง HeavyMetal จากเมืองออร์แลนโดรัฐฟลอริดานะครับผมที่เป็นคนที่ค่อนข้างอินศิลปะการต่อสู้ที่เรียกว่า Brazilian Jiu-Jitsu เป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าเขามองว่ามันเกี่ยวข้องกับการฝึกฝนการพัฒนาตนเองนะครับเหมือนกับการเล่นกีตาร์แล้วก็การทำวงของเขาด้วยแมทนะครับเคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า Brazilian Jiu-Jitsu เนี่ยช่วยให้ผมเข้าใจถึงการสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาตั้งแต่ต้นอีกครั้ง ผมรู้สึกเข้าใจในศาสตร์นี้ได้ เพราะว่าผมเองก็เล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงให้กับ Trivium มาตั้งแต่อายุ สิบสอง แน่นอนนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยให้แมทแข็งแรงขึ้น แล้วก็ยังสามารถทำให้เขาใช้ร่างกายได้อย่างเต็มที่มากขึ้นด้วยแมทนะครับยังกล่าวต่อว่าผมกลายมาเป็นนักร้องและมือกีตาร์ที่ดีขึ้นเพราะว่า Brazilian Jiu-Jitsu ปกติผมฝึกร้องเพลงประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง ผมเล่นกีตาร์อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง แล้วผมก็เล่นยิวยิสุอีก หก วันต่อสัปดาห์ มันก็เหมือนกับการทำวง การที่คุณจะเก่งขึ้นได้ คุณก็ต้องฝึกฝน นอกจากแมทนะครับก็ยังมีวินสตันแมคคอล frontman ของวง Parkwaydrive นะครับ metalcore จากออสเตรเลียนะครับที่เขาแล้วก็สมาชิกทุกคนในวงเนี่ยต่างก็ชอบเล่นเซิร์ฟกันเป็นชีวิตจิตใจวินสตันนะครับเคยไปโผล่ในสารคดีสั้นที่ชื่อ Ocean Talk นะครับสารคดีที่เกี่ยวกับการเล่นเซิร์ฟแล้วก็เผยว่าแรงบันดาลใจส่วนมากก็ได้มาจากการโต้คลื่น มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอาชีพของเขาโดยตรงวินสตันนะครับบอกว่าเขาเขียนเพลงส่วนมากที่ชายทะเลใช้เวลา สี่ ชั่วโมงนั่งอยู่คนเดียว แล้วก็นึกถึงแต่ดนตรีในหัวสำหรับเขาแล้วมันเป็นนิยามสำหรับคำว่าอิสระอย่างแท้จริงเอ่อจริงๆแล้ว Music Stand นะครับก็เคยเล่าเรื่องของ Parkwaydrive ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การเล่นกีฬา extreme สุดโหดของพวกเขาแล้วก็ ส่งผลต่อการทำโชว์หรือว่าเล่นดนตรีของเขายังไงนะครับ ก็ลองไปหาฟังได้ใน Music Stand ตอน Parkwaydrive นะครับผม จากตัวอย่างที่ยกมาทั้งหมดนะครับ ก็จะทำให้พอได้เห็นภาพมากขึ้นแล้วว่าชาวเมทัลเนี่ยไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตแบบเสเพลหรือว่าน่ากลัวตามที่หลายคนเข้าใจนะครับ รูปแบบการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปของ rockstar เหล่านี้นะครับสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนอีกมาก แล้วก็อันที่จริงนะครับ community HeavyMetal เนี่ยเป็นหนึ่งใน community ที่น่ารักที่สุดในวงการดนตรี ตามคอนเสิร์ตต่างๆนะครับหากมีคนล้ม หนึ่ง คนในวง mosh pit นะครับหรือว่าใน Circle Pit เนี่ยอีก สิบ คนก็จะวิ่งเข้าไปช่วยพยุงกันทันทีนะครับผมหากไม่มีการล้มต่อกันไปก่อน อันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงของตัวเองด้วย <laughs> ไลฟ์สไตล์แบบ sex drug rock and roll นะครับน่าตื่นเต้น แต่ว่าไลฟ์สไตล์แบบสุขภาพดีนั้นน่าตื่นเต้นยิ่งกว่านะครับผมมันก็น่าจะดีกว่านะครับหากเราหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นฟิตร่างกายเตรียมไป mosh ใน Circle Pit หรือว่าวง mosh โหดๆนะครับผม ถ้าหากใครนะครับเป็นแฟนของวง Heavy Metal วงไหน หรือว่าชอบ Heavy Metal ยังไง ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อยากให้เราหยิบเรื่องของนักดนตรีคนไหนมาเล่าใน Music Stand episode ต่อไปยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก่อนจากกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ของช่อง Main Stand ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมนัทณัฐพลและ Music Stand ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ